7ได้เข้าเฝ้ารับราชการฝ่ายในเป็นพระราชชายาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5
ใต้ร่มธงไทยบุญแห่งรัฐาไตรรัตนา สถานยิ่งใหญ่ มีความร่มเย็นเลิศล้าผาเสริฐบุญก่อเกิดชุ่มบ้านเย็น ยังความเป็นไป ใต้กรุงรุ่งเรือง
จวบจนถึงรัชสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่6พระราชชายาเจ้าดารารัศมีทรงกราบบังคมทูลลากลับนครเชียงใหม่เป็นการถาวรณเวียงพิงนครเชียงใหม่ พระราชชายาทรงใส่พระทัยทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาการศึกษาศิลปะวัฒนธรรมทุกแขนง ทรงผสมผสานศิลปะวัฒนธรรมจากราชสำนักสยามเข้ากับวัฒนธรรมล้านนาได้อย่างลงตัว
ในพระคุณความดี สัญลักษณ์แห่งนพบุรี ฟ้าธานี ศรีลาน นา พระราชชายา เจ้าดารารัศมี พระเกียรติ ทวี แห่งนี้เถิด
จนเมื่อถึงสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่7และสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินเลียบมณฑลพายัพ พระราชชายาเจ้าดารารัศมีได้ทรงเป็นองค์ประธานที่ปรึกษาของการเตรียมงานทั้งหมด และในการจัดขบวนบายศรีทูลพระขวัญทั้งสองพระองค์เป็นครั้งแรกในดินแดนล้านนาณคุ้มหลวงกลางเวียง อย่างสถานที่อันเป็นทิพยมงคลแห่งนี้ ตามประเพณีของเมืองเชียงใหม่ พระองค์ท่านได้วางระเบียบแบบแผนในพิธีบายศรีทูลพระขวัญซึ่งเป็นที่ยึดถือเป็นขนบประเพณีสำคัญในการถวายพระเกียรติและแสดงความจงรักภักดีที่มีต่อพระราชวงศ์จักรีนับแต่นั้นสืบมาจวบจนถึงปัจจุบันสมัย
นับจากเหตุการณ์การฟื้นม่านเข้ากู้เมืองโดยสาย